สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยชีนั่งอยู่ในรถเลยนะ เราจะมาพูดถึง What's in my bag เลยเนี่ยสำหรับ EP แรกเนี่ยชีก็อยู่ในรถนะคะก็หลังจากนั้นเนี่ยมีคน request มาเยอะมากว่าอยากให้ชีมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าปีนั้นที่ชีทำเนี่ยก็ผ่านมาประมาณเกือบ 2 ปีได้แล้วนะ เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะ ก็คราวนี้เนี่ยชีจะมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ใช้บ่อยมากๆช่วงนี้เพราะว่าบรรจุของได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าหลุยแบบทรงโบราณอันนี้เลยนะคะ ซึ่งด้านในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องดึงออกมา แล้วชีรู้สึกว่ามัน safety ดีด้วยนะ เวลาพกไปไหนมาไหน เพราะว่าแบบมันสองชั้นไง จริง ๆ แล้วของของชีเนี่ยน้อยลงกว่าปีที่แล้วนะชีว่า แต่ว่าก็เป็นของที่ชีรู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นมากขึ้นกับการพกพามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวชีขอหยิบให้ดูเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง แต่ว่าขอ random นะหยิบอะไรได้ก็จะพูดเลยนะคะสำหรับอันแรกก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเอง คือเป็นแบบเครื่องมือสื่อสารที่เราจะต้องติดตัวกันอยู่แล้ว โอเค แล้วก็อย่างที่สองเลยนะคะก็คือว่ากระเป๋าตังค่ะ ซึ่งกระเป๋าตังค์ใบนี้เนี่ยชีใช้มาประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของกุชชี่ยิ่งใช้เก่าแล้วมันยิ่งดูขลังชีก็เลยรู้สึกโอเคมากๆเลยนะคะ ข้างในก็ใส่การ์ดแค่นี้เองนะชีแบบเป็นคนมีบัตรน้อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปพี่ชายสุดที่รักของชี ค่ะ ก็คิดถึงตลอดนะคะ ก็เลยเอารูปพี่โพสมาใส่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เงินไม่เยอะมากมีแต่แบงค์20 แต่จริงๆแล้วชีเป็นคนชอบใช้เงินสดมากกว่าบัตรนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันไม่ต้องเป็นหนี้ดี โอเค ต่อไปนะคะก็คือทิชชู่ชียังคงเป็นมนุษย์ทิชชู่อยู่นะคะ ชอบพกตลอดไม่ว่าจะเป็นทิชชู่เปียกหรือทิชชู่แห้ง ต้องมี 2 อย่างควบคู่กันไป เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะทำธุระหนักหรือธุระเบาอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจำเป็นจะต้องใช้ 2 อย่างจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาแบบไปตามปั๊มอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะไม่มีทิชชู่ให้รวมไปถึงแบบว่าชนิดที่ชอบแบบ test เครื่องสำอางอะไรต่างๆ แบบเวลาไปห้างก็ปาดปาดปาดมันก็จะไม่มีทิชชู่ให้แล้วก็พกไว้ดีกว่านะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะปืดเป็นแถวเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นยางรัดผมค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยได้มาตอนไปดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าวันนี้ชีมัดดังโงะมาก็เลยแบบไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็พกไว้นะคะ เพราะว่าหนังยางเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเราร้อนเรารำคาญผมปุ๊บไม่มีแล้วเราจะหงุดหงิดมากจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น hand cream ของ L'Occitane นะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว hand cream เนี่ยชีแบบไม่ติดแบรนด์คือใช้ของอะไรก็ได้ แล้วก็ไม่ได้ติดที่จะใช้มากด้วย แต่ว่าหลังๆมานี้เนี่ยเวลาที่ชีแบบไปตามสาขาต่างๆของ EVEANDBOY เนี่ยชีจะต้องแบบลองวาดคิ้วให้ลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเรามือเราไม่สะอาด แล้วมือเราก็มีกลิ่นไม่หอมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลูกค้าแบบกลัวเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยชีก็เลยพกไว้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือตลับคอนแทคเลนส์อันนี้แบบสำคัญมากๆ เพราะว่าชีเป็นคนที่ชอบระคายเคืองตลอดเวลาที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้ววันนี้ชีก็ใส่ด้วย รวมไปถึงวันที่ชีไม่ใส่บางทีชีก็พกไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากใส่ปุ๊บเราก็หยิบมาใส่ได้เลยนะคะ ซึ่งคอนแทคเลนส์ที่คนถามเยอะมากช่วงนี้ที่ชีใส่ตลอดเลยก็คือ นบลักนะคะ รุ่นมินินะคะ mini brown วันนี้ใส่สีน้ำตาลนะคนถามเยอะมากจริงๆนะโอเคต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำหอม ซึ่งน้ำหอมอันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมแบบน้ำหอมจิ๋วอะค่ะ คือแล้วแต่ว่าช่วงไหนชอบแบบไหนก็จะเปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของ Burberry Touch นะคะ คือบางทีเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากให้มันมีกลิ่นหอมๆไหมคะก็โปะที่หลังหูไป ว่าใครที่แบบไม่มีอันเล็กๆแบบนี้นะสามารถไปซื้อที่เขาแบบไว้พกพาก็ได้นะแล้วก็เติมเองอันนั้นก็โอเคเหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีเป็นคนที่เดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะเจออากาศทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งแบบร้อนมาก อย่างเช่นปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ต้องไปเจอผู้คนเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครติดตามในโซเชียลมีเดียของชีเนี่ยจะรู้เลยว่าชีออกจากบ้านไปทำงานแทบจะทุกวันเลยนะคะแล้วก็งานที่ชีทำเนี่ยจะต้องใช้เสียงพูดคุยกับหลายๆคนรวมไปถึงลูกค้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคือด้วยความที่ชีใช้เสียงเยอะอย่างเงี้ยจะทำให้มีปัญหาตลอดเลยก็คือบางทีเนี่ยเสียงจะหายไปเลยนะคะ รวมไปถึงแบบว่าบางทีก็เกิดอาการไอเจ็บคออย่างนี้ก็ได้เนาะซึ่งสิ่งที่ชีพกมาด้วยตลอดแล้วรู้สึกว่าเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคามิโลซานเอ็มตัวนี้นะคือชีรู้สึกว่าฉีดแล้วมันแบบชุ่มคอดี แล้วก็มันทำให้รู้สึกสดชื่น มันรู้สึก fresh หรือว่าแบบกล้าคุยกับผู้คนให้มากขึ้นเดี๋ยวชีขอฉีดเลยดีกว่าเพราะว่านี่ก็พูดมาประมาณ 10 นาทีได้แล้วนะคะ แต่ว่าพอตัดคลิปออกเนี่ยมันอาจจะแบบเหลือแค่ 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย ฉีดเนี่ยก็คือฉีดไป 2 ครั้งนะคะ ก็จะรู้สึกชุ่มคอเลยถ้าเกิดว่าคนที่มีอาชีพที่จะต้องแบบพูดคุยกับคนเยอะๆนะคะชีแนะนำเลยว่าพกแล้วแบบรู้สึกดีมากจริงๆ เพราะว่ามันสามารถบรรเทาอาการการเจ็บคอได้แบบทันใดเลย แล้วก็แบบมันเหมือนแบบรู้สึกสดชื่นอย่างที่ชีบอกไปเนาะสำหรับอย่างต่อไปนะคะแน่นอนว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงโซเชียลนะคะฉะนั้นจะต้องมีนี่ที่ชาร์จแบตนะคะของ iPhone นะก็ชีก็จะพกมาด้วยนะโอเคต่อไปนะคะก็จะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วในหมวดของเมคอัพนะก็จะมีอยู่เท่านี้แหละจริงๆมีอยู่ไม่เยอะเลยนะคะ ก็อย่างแรกก็คือแป้งพับซึ่งอันนี้เนี่ยชีเพิ่งได้มาใหม่เลยเพราะว่าอันเก่าที่ชีพกเป็นตลับสีดำจาก 2 ปีที่แล้วอ่ะมันเพิ่งหมดนะคะ ก็เลยได้ฤกษ์สอยอันใหม่ก็จะเป็นรุ่นใหม่ตลับสีขาวแบบนี้เลยนะคะก็มีกระจกในตัวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น blush on เนี่ยก็จะเป็นของ Benefit มันก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะแบบ มีไฮไลท์นิดนึงแบบปัดอันเดียวคือเอาอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองปัดให้ดูเบาๆไหมมันเติมระหว่างวันได้ดี เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแบบเฮ้ยให้มันแดงสุดอะไรสุด เพราะว่าตอนเช้าเราก็จัดเต็มกันมาอยู่แล้วเนาะโอเค ต่อไปนะคะ ก็มาดูกันในส่วนของลิปบ้างลิปเนี่ยชีแอบพกเยอะนิดนึงนะแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะสำหรับอันแรกที่พกเนี่ยก็จะเป็น tint นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของชีเอง Archita Perfect Kiss นะคะชีเป็นคนที่ชอบทาด้านในแดงๆอยู่แล้ว แล้วก็แบบถ้าเกิดทาเติมระหว่างวันคือมันก็จะฉ่ำสวยเลยเดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ ก็จะรู้สึกแบบปากฉ่ำๆดูจุยซี่ดูหน้าดูสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกปากแห้งแล้วชีก็จะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นของ Lancôme นะคะ Juicy Shaker มันเยินมากนะแต่ว่าชีก็ยังใช้อยู่ชอบความมันแบบก่อนใช้งานมันจะต้องแบบ shake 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 อย่างนี้นะคะ ปากมันก็จะดูเงาๆมากขึ้นดูสุขภาพดีมากขึ้นนะคะรวมไปถึงอันสุดท้ายที่ชีแบบ คือพกเพราะว่าช่วงนี้อินกับลิปสีนี้มากนะคะของ Oriental Princess คือถูกและก็ดี ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากแต่งหน้าเยอะแล้วทาปากสีนี้ก็คือแบบสวยเลยนะคะ จริงๆแล้วเหมือนจะจบแต่ว่ายังไม่จบนะคะเจออย่างสุดท้ายในกระเป๋าเลยนะคะก็คือเลนส์กล้องนะคะ ซึ่งชีถ่าย vlog บ่อยมากนะคะก็จะมีการอัปเดต vlog ตลอดเลยในช่องอาชิตาไลฟ์สไตล์ก็สามารถไปดูกันได้เนาะชีลง vlog ประมาณแบบ 3 อันได้แล้ว แล้วก็ใช้อันนี้มันจะทำให้ภาพมันกว้างขึ้น แล้วก็ถ่ายง่ายขึ้นก็หมดแล้วเนี่ยสำหรับไอเทมที่ชีพกในกระเป๋า แล้วก็จะมีอย่างสุดท้ายจริงๆแล้วก็คือข้างหน้าตรงนี้นะคะมันจะมีช่องเล็กๆ ซึ่งชีก็จะใส่หูฟังเอาไว้เผื่อไว้นะคะเวลาที่แบบคุยโทรศัพท์ได้เลยหรือว่าฟังเพลงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วไอเทมที่ชีพกในกระเป๋าเนี่ยจะว่าเยอะก็ไม่เยอะจะว่าน้อยก็ไม่น้อยเลยนะทุกคนถือว่าเป็นไอเทมที่ชีขาดไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีประโยชน์กับการใช้ชีวิตของชีมากเลยนะคะรวมไปถึงที่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะไปไหนเนี่ยเราควรจะมีของทุกอย่างให้แบบครบครอบครัน เราจะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น หรือว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเงินซื้อใหม่ในวันนั้นๆแบบซื้อทุกวันอย่างเช่นทิชชู่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่พกเนี่ยเราก็ต้องซื้อตลอดซื้อตลอดจะเข้าทีซื้อทีจะเข้าทีซื้อทีอย่างเงี้ยซึ่งชีคิดว่าเราซื้อมาเป็นแพ็คอย่างเงี้ยมันก็จะคุ้มกว่าด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปของชีเพิ่มเติมเนี่ยตอนนี้เนี่ยชีมีอีก 2 ช่องแล้วนะคะก็คือช่องอาชิตาไลฟ์สไตล์ที่พูดถึงการแต่งตัวอะไรต่างๆเลยนะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือ Unbox with Achi จะเป็นการแกะกล่องพัสดุทั้งหมดเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยคือแบบว่าทำมาเพื่อที่ว่าชีอยากจะได้คุยกับหลายๆคนมากขึ้น เป็นการทำคลิปแบบไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะค่ะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าชีก็มาอัปเดตการเปิดกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย